สามสิ่งที่ผู้ชายต้องการจากผู้หญิง แต่ผู้หญิง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ค่ะ สามสิ่งนี้ค่ะอ้างอิงมาจากทฤษฎีแรงจูงใจมนุษย์ของมัสโลว์ค่ะ ความปลอดภัยเป็นพื้นฐานอันดับสองจากความต้องการพื้นฐาน หก ประการของมนุษย์ค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วค่ะ ผู้ชายเขาต้องการความปลอดภัยทางความสัมพันธ์เช่นกันค่ะ ผู้ชายค่ะเขาจำเป็นที่จะต้องรู้สึกปลอดภัยกับผู้หญิงที่เขาจะรักค่ะ และพวกเขาจะไม่ผูกมัดกับผู้หญิงที่พวกเขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าคุณรู้ใน สาม สิ่งนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณสามารถเชื่อมโยงอารมณ์เชิงดีฟกับเขาได้นั่นเองค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สิ่งที่ผู้ชายเขาต้องการและผู้หญิง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ก็คือ คุณต้องแสดงให้เขาเห็นถึงความไว้วางใจและความเคารพค่ะ มีการศึกษาพบว่าผู้ชายต้องการความเคารพมากกว่าการดูแลเอาอกเอาใจซะอีกค่ะ จากการศึกษานี้บอกอะไรเรา การศึกษานี้ทำให้เราพบว่าเราอย่าไปแตะอีโก้ของผู้ชายเด็ดขาดค่ะ ถ้าเราอยากไปนั่งอยู่ในใจเขาค่ะ เราต้องเป็นผู้หญิงที่เสริมอีโก้ของเขาค่ะ ไม่ใช่ทำลายอีโก้ของเขาค่ะ เช่น คุณสามารถเสริมอีโก้ของเขาได้ด้วยการแต่งตัวสวยตลอดเวลาที่ออกไปไหนกับเขาในที่สาธารณะค่ะ มนุษย์ทุกคนค่ะต้องการมีแฟนไว้อวดค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าคุณดูดีเสมอเวลาที่ออกไปไหนมาไหนกับเขา คุณจะเสริมอีโก้ในส่วนของจิตใต้สำนึกลึกๆของเขาได้ค่ะ หลายคนมองว่าไม่สำคัญแต่เรื่องนี้สำคัญมากๆค่ะ ข้อที่สอง คุณสามารถเสริมอีโก้เขาด้วยวิธีการพูดชื่นชมเขาเสมอค่ะ ผู้ชายชอบคำชมมากๆค่ะ สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือให้คุณชมเขากับเพื่อนของเขา หรือชมเขาให้คนอื่นฟัง แล้วให้เขาแอบได้ยินค่ะ การที่เราชมเขาต่อหน้าระหว่างคุณกับเขา มันก็ทำให้เขายินดีมากพอแล้วค่ะ แต่จิตวิทยาข้อหนึ่งที่มันจะทำให้คุณได้ใจคนไปเต็มๆก็คือลองชมเขาต่อหน้าเพื่อนของเขา หรือชมเขาต่อหน้าคนอื่นค่ะ มันจะเป็นสิ่งที่เขาจะรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ คุณอาจจะออกไปร่วมงานปาร์ตี้กับเพื่อนของเขาค่ะ พอเกิดการถามไถ่ขึ้นค่ะ คุณก็อาจจะเชื่อมโยงเรื่องโดยการบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก้องเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยมากเลยค่ะ โดยเฉพาะสเต็กค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะทำไม่เป็นค่ะ แต่พอคบไปคบมาแล้วรู้สึกว่าเขาทำอาหารเก่งกว่าเราซะอีก คุณอาจจะพูดชมเชยเขาที่มันดูไม่อวยเกินไปค่ะ ต่อหน้าเพื่อนของเขาค่ะ เขาเนี่ยจะอมยิ้มเลยค่ะ และคุณจะได้เข้าไปนั่งอยู่ในใจเขาในทันทีค่ะ และสิ่งที่คุณไม่ควรทำที่คุณอยากจะย้ำให้กับคุณก็คือ อย่าหักหน้าเขาต่อหน้าคนอื่นเด็ดขาดค่ะ เพราะสิ่งนี้ค่ะ ไม่มีผู้ชายคนไหนยอมได้ค่ะ อย่าตำหนิเขาหรือหักหน้าเขาต่อหน้าเพื่อนหรือต่อหน้าสังคมค่ะ มีอะไรกลับไปคุยกันที่บ้านค่ะ อย่าข่มเขาต่อหน้าคนอื่นค่ะ ข้อที่สองค่ะ สิ่งที่ผู้ชายเขาอยากได้จากผู้หญิงและผู้หญิง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ก็คือ คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับการรับฟังค่ะ จริงๆแล้วค่ะ ผู้ชายค่ะ เขาก็ต้องการให้เราตั้งใจฟังเขาเช่นเดียวกันเหมือนมนุษย์ทั่วไปค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาจะต้องเป็นฝ่ายฟังแต่เราเพียงฝ่ายเดียวค่ะ เขาอยากให้คุณรับฟังว่าบางทีวันนี้เขาอาจจะบ่นว่าเขาเหนื่อยมากแค่ไหนค่ะ เขาอยากให้คุณแสดงความห่วงใยหรือว่าแสดงการรับรู้หรือว่าเห็นใจในสิ่งที่เขาบ่นว่าเขาเหนื่อยค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาบ่นว่าเขาเหนื่อยแล้วเราไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลยค่ะ เพราะเราก็ยุ่งเหมือนกัน อ๋อกลับมาถึงแล้วเหรอหาน้ำทานเองเลยนะเนี่ยยุ่งมากเลยกำลังทำกับข้าวเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งไปรับลูกกลับมาเนี่ยไม่ว่างหรอกนะ หาอะไรทานเองแล้วกันแบบนี้ไม่ได้เลยค่ะ เมื่อเขากลับมาเหนื่อยๆหรือเขาบ่นว่าเหนื่อยค่ะ ให้คุณบอกว่าที่รักตัวเองเหนื่อยใช่ไหมเอาน้ำปั่นผลไม้สักแก้วไหมเดี๋ยวเขาทำให้ รับรองตัวเองหายเหนื่อยเลย หรือว่าตัวเองตัวเองนั่งพักจิบเบียร์เย็นๆสักแก้วดีไหมแล้วถึงไปอาบน้ำแล้วมาทานข้าวกัน เดี๋ยววันนี้เขานวดให้นะ มันจะเป็นสิ่งที่เขาจะรู้สึกดีมากๆค่ะ และมาถึงข้อสุดท้ายค่ะ สิ่งที่ผู้ชายเขาอยากได้จากเรา แต่ผู้หญิง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่รู้เนี่ยก็คือผู้ชายเขาอยากให้เรารักเขาเพราะสิ่งที่เขาเป็น ไม่ใช่รักที่หน้าที่การงานหรือทรัพย์สินเงินทองของเขาค่ะ จากผลสำรวจค่ะ ผู้หญิงมักจะออกเดทกับผู้ชาย เพราะศักยภาพของเขามากกว่าเพราะว่าเขาเป็นใครค่ะ เพราะว่าผู้หญิงต้องการความมั่นคงนี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่แปลกค่ะมันเป็นจิตวิทยาค่ะ ผู้หญิงต้องการความมั่นคงมันก็เลยทำให้เธอเลือกที่จะออกเดทกับผู้ชายที่มีหน้าที่การงานที่ดี หรือว่ามีทรัพย์สินเงินทองมากมายค่ะเนี่ยพอฟังแบบนี้แล้วอย่าโทษผู้หญิงนะคะเพราะว่าผู้หญิงเป็นเพศที่ต้องการการดูแลค่ะ และพวกเธอต้องการรู้สึกปลอดภัยค่ะ แต่ว่าผู้หญิงเราไม่เคยรู้เลยค่ะว่าลึกๆแล้วผู้ชายค่ะ ต่อให้เขามีศักยภาพในการเลี้ยงดูหรือว่าดูแลคุณแค่ไหนค่ะประสบความสำเร็จมากแค่ไหนร่ำรวยมากแค่ไหน แต่ลึกๆแล้วค่ะ เขาอยากให้คุณรักเขาที่เขาเป็นเขารักเขาที่ตัวตนของเขา ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติหน้าที่การงานของเขาค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราเนี่ยถ้าเราอยากจะเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขา หรือเข้าไปอยู่ในความรู้สึกเชิงดีของเขาได้ค่ะ ให้คุณเลือกแสดงออกว่าคุณรักเขาที่ตัวตนของเขาไม่ใช่การเงินหน้าที่การงานค่ะ ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเราจะเลือกเขาเพราะการเงินหรือว่าหน้าที่การงานเป็นหลักค่ะ แต่ว่าเวลาที่คุณแสดงออกกับเขาอย่าบอกว่าฉันเลือกคุณเพราะเงิน แต่ให้เลือกแสดงออกว่าฉันรักที่ตัวตนของคุณ ถ้าคุณแสดงออกแบบนั้นได้ค่ะ คุณจะสามารถเชื่อมโยงกับเขาได้ในเชิงลึกค่ะ คุณอาจจะทำได้โดย การพูดชื่นชมเขาจากตัวตนของเขาหรือว่าจากจิตวิญญาณของเขาค่ะ คุณอาจจะบอกเขาว่ารู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้เขาชอบตัวเอง คุณจะไม่บอกว่าเพราะรถของคุณทำให้ฉันสะดุดตาคุณตั้งแต่แรก แต่ให้คุณบอกเขาว่า ตอนที่คุณเดินเข้ามาในงานอ่ะ ฉันเห็นคุณทักไปหมดทุกคนเลย แล้วทุกคนก็รู้จักคุณ แม้กระทั่งพนักงานเปิดประตู ฉันก็เลยคิดว่าคุณต้องเป็นคน friendly มากๆ แล้วก็เป็นคนไม่ถือตัว มันทำให้คุณดูน่ารักมากๆ ฉันก็เลยจำคุณได้ตั้งแต่วันนั้น สิ่งเหล่านี้ค่ะคำพูดเหล่านี้ค่ะ เขาจะไม่เคยได้ยินจากผู้หญิงคนไหนค่ะ และมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการ เพราะคุณเห็นเขาจากตัวตนของเขาไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองของเขานั่นเองค่ะองุ่นได้ทำอีบุ๊กสองภาษาประโยคที่จะทำให้แฟนเสพติดคุณ แจกฟรีสำหรับคนที่สนใจนะคะ ถ้าใครสนใจคลิกลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ มาขอรับอีบุ๊กฟรีได้เลยค่ะ